ต่อกันที่วัดป่าหลวงตาบัวครับที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะปีที่แล้วมีการขนย้ายเสือครับล่าสุดเนี่ยตรวจสอบไปตรวจสอบมามันยังมีสัตว์อีก จำพวกหนึ่งนะฮะที่
ครับ
ยังอยู่ในวัดนะฮะเป็นสัตว์ป่าสงวนด้วยมีทั้งกวางละมั่งและเก้งครับอีกกว่าหนึ่งร้อยตัววันนี้ก็ปฏิบัติการครับขนย้ายสัตว์ป่าเหล่านี้นะฮะที่ยังอยู่ในวัดเนี่ยออกไปไปที่อื่นครับไปเลี้ยงดูนะฮะโดยหลังจากเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมจนถึง สี่ มิถุนายนทางเจ้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรวมไปถึงเจ้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขนย้ายเสือโคร่งครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตัวออกจากวัดนะฮะ ไปไว้ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนแล้วก็สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาประทับช้างที่จอมบึงราชบุรีเมื่อเช้าที่ผ่านมาครับปฏิบัติการครั้งใหม่ฮะเริ่มตั้งแต่ แปดโมงครึ่งครับขนย้ายสัตว์ป่าของกลางที่ยังเหลืออีกสามชนิดก็คือกวาง แปดสิบสาม ตัวละองหรือละมั่งครับสามสิบเก้าตัวและเก้งอีกสี่ตัวนะฮะ ก็มีคุณสุภาพกอฟักกำนันตำบลสิงห์ครับเป็นคนที่คอยชี้จุดให้เจ้าที่ไปดูนะฮะขณะที่คุณยันยงเลขาวิจิตรผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งก็บอกว่าคือการขนย้ายทั้ง ละมั่งเก้งกวางเหล่านี้นะฮะต้องใช้เวลาสักหนึ่งเดือนเพราะว่าหนึ่งพื้นที่วัดค่อนข้างกว้างใหญ่ครับ
ฮะ
และสองคือการจะจับสัตว์เหล่านี้นะฮะมันมีเวลาจับของมันก็คือไม่เช้าก็เย็นถ้าจับกลางวันเนี่ยมันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงเป็นอันตรายต่อสัตว์นะครับแล้วก็คือดูจากสภาพของวัดเนี่ยนะฮะสัตว์มันก็อยู่กันอย่างอิสระมีโขดหินเยอะครับเป็นตัวของ เชิงเขาด้วยนะครับก็การจับเนี่ยลำบากครับเพราะว่าสัตว์มันก็วิ่งกระจายไปหมดเลยคงใช้เวลาหนึ่งเดือนครับในการจับนะฮะพอจับเสร็จปุ๊บก็จะนำของกลางครับไปขนย้ายที่สถานีเพาะเลี้ยง สัตว์ป่าเขาค้อที่เพชรบูรณ์กับอีกหนึ่งที่ก็คือสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้งครับแต่ที่สำคัญก็คือการจับไอ้ตัวละองหรือละมั่งเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือมันมีหกตัวก็จริงแต่การจับต่างๆเนี่ยมันต้องมีการตรวจเลือดอย่างละเอียดนะว่ามีโรคติดต่อมีเชื้ออะไรหรือเปล่าก่อนที่จะนำไปที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ ส่วนกวางครับมันมีกวางลูซ่าฮะซึ่งวัดเนี่ยเขาครอบครองอย่างถูกกฎหมายดังนั้นการจับกวางเนี่ยมันต้องมาพิสูจน์กันต่อว่ากวางที่ต้องจับแปดสิบสามตัวเนี่ย
ฮะ
มันมีตัวไหนบ้างที่เป็นกวางลูซ่าที่ถูกกฎหมายและมีกวางตัวไหนบ้างที่ผิดกฎหมายนะฮะต้องมีการแยกกันก่อนก่อนที่จะมีการจับต่อไป
ครับเดือนหนึ่งนะครับจึงจะแล้วเสร็จครับ
อืม